ก็เป็นเทคนิคในการแซงที่อยากจะ Review เพราะ สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ แน่นอนมาที่นี่นะคะ ก็คือ HEROIC RACE นั่นเอง เป็นอีเวนท์ที่เรารอคอยกันอยู่ทุกเดือนเนาะ ก่อนที่จะไปพูดถึงกันในครั้งนี้นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ วันนี้ เรียกว่าลงคลิปแบบดึกเลยนะคะ เดี๋ยวงานนี้ <laughs> คือแบบอย่างที่บอกค่ะ ไม่ว่างเลย ก็เลยพยายามเคลียร์ภารกิจนะคะ แล้วก็มาลงคลิปให้เนาะอ่าธีมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแซงนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะแซงได้ถึงไหนเนาะอ่า เรามารีวิวมังกรกันก่อนไหมก่อนที่จะไปพูดถึงนะคะ อันนี้เป็นมังกร High Nebula Dragon นะคะ ที่ทุกคนแบบเหมือนเริ่มมีข่าวสารนะ แล้วก็มาบอกทรายไปแล้วบางส่วนนะคะว่า HEROIC RACE รอบหน้าเนี่ยมีมังกรอะไร เราก็เลยมาดูธาตุนะคะอ่าเป็นธาตุ ที่อยู่ใน อ่าฝั่งโลก Ancient World นะคะ นั่นก็คือ Soul Habitat นะคะ ก็คือเป็นรูปมังกรที่เหมือนแบบเป็นลอยๆแบบเนี้ย ก็คือเหมือนเป็นวิญญาณนะ Soul ก็คือวิญญาณค่ะ แล้วก็ Element อีก สาม อันเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่ามันคือ Light ซึ่งถัดจาก Light ไป Pure กับ Legend นี่คือโอเคเลย ยิ่งธาตุหน้านะคะ ตอนนี้ธาตุหน้าเป็น Ancient World โลกนั้นน่ะ ก็คือเป็น Soul เนาะ หรือว่าธาตุอื่นๆที่อยู่โลกนั้นนะ ที่แรกทรายคิดว่ามันไม่ดีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตีก็ไม่แรงขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ตี cri อะไร แล้วก็มีความแบบโดนตีมาก็เออ มันไม่เข้าอะไรแบบเนี้ย แต่รู้สึกว่าแบบพอเล่นไปเล่นมาแล้วเราเจอคู่ต่อสู้ที่มีธาตุเนี้ย เรารู้สึกว่าถ้าเรามีธาตุนี้เอาไว้อะ มันจะช่วยให้เรากันการตี cri จากธาตุอื่นๆนะคะ มันไม่มีธาตุแพ้ทางไง คือมันตีกลางไปหมดเลยสำหรับธาตุแบบที่ตีกันนะ ไม่ว่าจะธาตุโลกนู้นตีกันเองก็ยังไม่มีตี cri อ่ะ มันไม่มีการแพ้ทาง เราก็เลยรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยความรู้สึกแบบธาตุที่อยู่ในฝั่งโลกนู้นนะคะ เรียกว่าเป็นมังกรค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเหมือนกัน เพราะมันไม่ตีแบบลดเลือดลดไปเยอะอะไรแบบเนี้ยเนาะ ถ้าใครแบบสู้แล้วจะรู้สึกเลยว่าแบบรู้สึกเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยว่าแบบมันตีแล้วก็คือแบบไม่ได้โดน critical นะ ตีก็คือได้แบบเท่าที่เป็นอะไรเงี้ย เท่าพลัง เท่าเสมอตัว เท่าที่แบบตีอะไรแบบเนี้ยนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเลี้ยงมังกรพวกเนี้ยให้มันแบบโตสุดๆด้วย มันถึงจะด้วยความแข็งแรงเนาะ แต่ทรายรู้สึกว่ามันเริ่มมีข้อดีแล้วค่ะสำหรับธาตุหน้านะคะ ที่เราดูกันเวลาเราสู้เนาะ เราดูธงธาตุหน้านะคะ เรียกว่าแบบมันโอเคอะตีก็ไม่ได้แรง คือรู้สึกข้อเสียคือตีไม่ได้แรงไง ไม่ได้ตีแบบคริตีแบบเราจะชนะแล้วเราเลือกธาตุยังไง แต่ว่าการที่เราเป็นฝ่ายตั้งรับนะคะ ฝ่าย defense เอ่อ มันแบบทำให้เลือดเราไม่ได้ลดเยอะ อ่า สรุปประมาณนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูรางวัลกันในรอบอื่นๆนะคะ Lab Reward แน่นอน ตอนแรกมันมาก็จะมีเพชรนะคะ เริ่มแบบใน lab สองเลยนะคะ แล้วก็มี Very Rare Exchange นะคะ L พวกอันนี้ก็เป็นทั่วไปค่ะ เป็นรางวัลที่เราจะเจอกันบ่อยๆทุกรอบแล้ว เราจะมาเจอ Dark Matter Chest นะคะ ซึ่งอันเนี้ย Dark Matter Chest เนี่ย พอถึงรอบที่ สิบ นะคะ เขาจะมีแจกอันนี้ แล้วก็จากที่ดูก็คือมีแจกไปแบบอีก ยี่สิบ ในรอบที่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็แจกสุดๆ เนี่ย สามสิบ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้นะคะว่า Dark Matter คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวตะกี้ทรายเหมือนเห็นอยู่ว่ามันมี สามสิบ อ๋อ สิบ กับ ยี่สิบ ค่ะ ก็คือรอบ สิบ กับ สิบเจ็ด เท่านั้น เขาบอกในแผ่นนี้ค่ะว่าตัว Dark Matter คืออะไร Dark Matter อ่า Matter มันก็คือสสารค่ะ อ่า แปลว่าวัตถุสสารอะไรเงี้ยทรายไปเปิดดิกมาแล้ว อ่า อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นสสารแห่งความมืดแล้วกันเนาะ มันคือ Dark แล้วก็ Matter นะคะ อันเนี้ยเก็บเป็นไอเทมที่เก็บในครั้งนี้นะคะ ซึ่ง Heroic Race เนี่ยมันจะมีอีเวนต์ข้างเคียงอีกสองเนาะ เขาจะไม่มีแบบอีเวนต์เดียวตลอดใช่ปะสำหรับเกมนี้นะคะ อ่า เราจะต้องเก็บ Dark Matter นะคะ เพื่อไป ได้มังกรสุดๆ ได้ตัวนี้เลย คือมันจะได้มังกรชื่อว่า คอซา คอแซดากอนนะคะ คอแซนี่เหมือนเป็นวัตถุที่อยู่ในอวกาศนะ เนบูล่านะคะ เนบูล่าเนี่ยที่เป็นเนบูล่าดราก้อนนะเนาะ เนบูล่ามันคือกลุ่มก๊าซฝุ่นผงนะคะ ที่อยู่ในอวกาศ ใช่แล้ว แล้วก็คือเป็นเหมือนต้นกำเนิดในการเกิดดาวต่างๆค่ะ พอแบบมันรวมตัวกันเมื่อไหร่ มันก็คือจะสามารถเกิดดาวเคราะห์ดาวฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราแบบเป็นโลกเราหรืออะไรเงี้ย อันนี้เราก็เกิดมาจากพวกเนบูล่านะคะ มันเป็นกลุ่มก้อนก๊าซที่อยู่ในอวกาศ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนาะ เดี๋ยวไป search ใน Google กันละกันเนาะ โอเค แล้วก็ควอแซ ควอแซ ควอซ่า อ่ะ ควอซ่า พูดผิด ควอซ่าเหมือนจะเป็นวัตถุเรืองแสงปะ เท่าที่เรียนมาในเรื่องดาราศาสตร์เนาะ อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ลางๆประมาณนี้แล้วกัน เหมือนเป็นวัตถุเรืองแสง แต่ถ้าเข้าใจผิดอะไรมาแย้งได้นะ อันนี้จำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามาธีมนะคะ ในรอบนี้คือมาธีมแบบพวกอวกาศกาแล็กซี่เต็มๆเลย ก็คือพอเราเก็บเนี่ย อ่า ตัว Dark Matter นะคะ ครบ ห้าสิบ เอ้ย หกสิบ หกสิบ เราจะได้ Quasar Dragon ซึ่ง Quasar Dragon นะคะ อ่า พูดผิด Quasar นะ Quasar Dragon เนี่ย จะได้สองดาว ก็คือ หกสิบ แลกกับมังกรตัวนี้ที่อัพสองดาวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาจะ empower สองดาวให้เลย เรียกว่าแบบเฮ้ยคุ้ม คุ้มมากนะคะ ถ้าเก็บ หกสิบ แต่ว่าระหว่างเก็บอะมันค่อนข้างยากไง จากที่เราเก็บฟักทอง Jack O'Lantern รอบที่แล้วที่ทรายอดควรว่าโอ้ไม่ครบสักที อันนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน แต่ถ้าเก็บครบ หกสิบ ได้ทรายรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบคุ้มอะได้มังกรที่แบบ M M อะไรนะ empower ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ถ้าเราเก็บช่วงต้นๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกล่องสมบัตินะคะ ก็คือ อ่า หนึ่งถึงห้าเนี่ยจะแลกพวก ไม่ใช่สิ กล่องนี้นะคะ เรียกว่ากล่องอะไรดี เขามีชื่อกล่องนี้ไหมอ่ะ กล่องหน้าตาแบบนี้นะคะ จะเก็บ อ่า ตัว Dark Matter นะคะ ได้ หนึ่งถึงห้า ซึ่ง หนึ่งถึงห้า เนี่ย จะแจก ก็คือตรงนี้ อ่ะ อันนี้จะแจก หนึ่งถึงห้า แล้วก็แจกเพชรบวกอาหารด้วยนะคะ ถ้าเก็บอยู่ในกล่องหนึ่งเนี่ย กล่องหนึ่งจะแจกเท่านี้ แต่พอเก็บไปเรื่อยๆ ก็คือมันจะสุ่มแหละ สมมติว่าเราแบบโชคดีมาก เราได้ห้าอัน มันก็จะแบบค่อยๆเก็บไปจนถึงเรทประมาณเนี่ย ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ก็จะมีของรางวัลต่างกัน ซึ่ง ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ อันเนี้ยแจกเป็นตัวอะไรเนี่ย Joker Orb ค่ะ ธาตุ L ตัวนี้ ตัวนี้ ตรงนี้คือของ Orb ตัว L เนาะ แล้วก็เป็น Joker Orb L แล้วก็ตัวมังกร L สักอย่างหนึ่งเป็นแบบ Orb นะคะ เอาไว้ summon ได้ ส่วนถ้าเราเก็บ สี่สิบ เนี่ย ได้ Joker Orb ที่เป็นฝั่ง H นะคะ ได้ ห้าสิบ เลย อันนี้คือเยอะมาก เพราะว่า Joker Orb ที่เป็นธาตุ H ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะคะ อ่า เราเก็บ Joker Orb เยอะๆเนี่ย เราก็สามารถเอาไปผสมกับชิ้นส่วน Orb ที่เรามีของ H เนี่ย แล้วเราก็อัญเชิญ H มาได้เลย ตัวนี้เนาะ อันนี้ก็ควรจะเก็บเพราะว่า Joker Orb H ก็หายากเหมือนกันค่ะ มันเอาไว้แบบถ้าเราอยากอยากจะได้มังกร H อีกก็ถ้าเก็บเยอะๆ มันก็จะได้ summon ได้สำเร็จนะคะ แล้วก็แน่นอน หกสิบ หกสิบ อันนี้ก็คือได้ตัว Quasar Dragon นะคะ โอเค ไปเรามี progress ค่ะ progress มันก็คือจะเป็นแถบรับรางวัล ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่า Jack O'Lantern รอบที่แล้วทำไมถึงไม่มีแถบนี้กันหลายคนเนาะ อันนี้ต้องไปติดต่อทางด้านของ Dragon City เอ่อ Facebook Fanpage นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นบั๊กค่ะ คอยไปสอบถามเขาก็ได้ อย่างเช่นแบบถ้าเราจะถามปัญหาใช่ปะไปกด Google Translate ค่ะ แบบพิมพ์ภาษาไทยเลย แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เอาภาษาอังกฤษไปก๊อปถามเขาเลย อันนี้ถ้าง่ายที่สุดเนาะ เราไม่ต้องแบบกังวลว่าภาษาอังกฤษเราจะไม่โอไหม จริงๆ Google Translate มันทำให้เรามาแบบ ใช้ภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าจริงๆ คือแบบเราไม่ต้องซีเรียสนะ มันอาจจะแปลตรงมาก แต่ว่าถ้าเราต้องการสื่อสารนะ คนที่เขารับสารนะเขาก็จะแบบ อ่า เขาก็อยากจะแบบเข้าใจเราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวภาษาอังกฤษประมาณนั้น รู้สึกว่า เออหลายคนก็มีนะ แบบกล้าถามเขา แล้วก็จะได้ให้เขาดูปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมนะคะ อันนี้แนะนำค่ะ Google Translate ค่ะ พิมพ์ภาษาไทยข้างซ้าย แล้วก็ให้มันแปลออกมา แล้วก็เอาไปถามเขาไปโพสต์หน้าเพจเขาเนาะ เพราะเขาไม่ได้รับ ดี เอ็ม นะคะ แล้วก็นั่นแหละเขาจะได้ตอบเรามาสักทีประมาณเนี้ยว่าแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ทรายก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นบั๊กเกมเนี่ยจะช่วยยังไงเหมือนกัน พยายามจะช่วยถึงที่สุดค่ะสำหรับคนที่ติดปัญหาอะไรทรายก็จะตอบคอมเมนต์แล้วก็ช่วยเนาะ คนนู้นติดนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันไหนที่ช่วยไม่ได้อย่างเช่นบั๊กเกมเนี่ยทรายจะให้ไปถามทางเพจนะคะ เพราะว่ามันแต่ละคนเป็นเป็นไม่เหมือนกันไง แบบเครื่องทรายไม่เป็น แล้วก็เครื่องคนอื่นเป็น หรือเครื่องทรายบางทีก็เป็นนะ แต่ว่าทรายก็คือลบลงใหม่อะไรเงี้ย แล้วมันก็หายอะไรเงี้ย บางทีก็แบบรอนิดนึง หรือว่าเปลี่ยนเน็ตคิวแอปปัดแอปทิ้งมันก็จะหายเหมือนกัน ลองวิธีต้นๆเบื้องต้นก็คือปัดแอปทิ้งค่ะ แล้วก็เข้าใหม่ ถ้าไม่หายอีกทรายลบเลย มันจะช่วยได้ หรือไม่ก็บางทีอินเทอร์เน็ตเราอาจจะช้าไปนะคะ ประมาณนี้มันก็มีหลายปัญหาค่ะ แต่ว่าสุดๆแล้วมันแก้ไม่ได้สิไปถามเพจเขาได้เลย เพื่อให้เขาแก้ให้เราโดยเฉพาะ อ่า เพราะว่าบางคนก็คือเป็นเฉพาะเครื่อง เป็นเฉพาะ โอ เอส อ่า ระบบปฏิบัติการในเครื่องอะไรเงี้ยด้วยเนาะ โอเค ไปยาวมากเลยสำหรับการ support กับ Dragon City Page นะ อันนี้ไม่ได้ค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรียกว่าเขาเป็นเพจหลักไงอยากให้ไปถามกันนะคะ โอเค อันนี้ก็เก็บ Dark Matter นะคะ ครบ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ก็มากดตรงนี้ได้เนาะ เราก็ดู progress เราโดยที่เราไม่ต้องไปดู Storage แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เขาให้ get amazing reward ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเก็บได้ตอนไหนอะ Deep Space Explorer ก็คือเก็บครบ ยี่สิบ แล้วน่าจะมากดที่นี่ได้เลย คิดว่านะ อ่า อันนี้เป็นปุ่มเก็บ ยี่สิบ แล้วได้อันนี้ เดี๋ยวถ้าทรายเก็บครบแล้วเดี๋ยวทรายมาอัปเดตเนาะ อันนี้เป็นการกดรับรางวัลแบบใหม่ โอเคสำหรับพวก Dark Matter หมดแล้วนะคะ อันนี้มาที่ตัวอีเวนต์นี้กันบ้างนะคะ อีเวนต์นี้ก็คือ HEROIC RACE เนาะ เป็นอีเวนต์ที่ยาวมาก ยาวที่สุดแล้วนะคะ อันนี้มีตั้งแต่วันที่ห้า คือเมื่อวานไหนอะวันเมื่อวาน จนถึงวันนี้ เอ้ย จนถึงวันที่ สิบหก ค่ะ อันนี้ยาวเลย แล้วก็อีเวนต์นี้นะคะ จะแจก ตัวที่เป็น Dark Matter ถึง สามสิบ อัน แน่นอน สามสิบ อันที่ทรายไปเปิดตะกี้ไงว่า อ่า ในส่วนของรอบนี้นะคะ รอบสิบ เห็นไหมเห็นไหม Dark Matter นะคะ แจก สิบ อันเลย แล้วก็ในรอบที่ สิบเจ็ด นะคะ ถ้าใครเดินถึงก็อีก ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า สามสิบ ก็คือตรงตรงนี้เลยที่เขาบอกตรงนี้นะคะ ส่วนอีเวนท์ที่มาข้างเคียงค่ะ วันที่ เจ็ด ก็คือใกล้ๆเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Fox Coin นะคะ ที่ได้มังกร L ตัวนี้แหละ มาธีมอวกาศเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกว่าเป็นธีม Deep Space Deep Space Flight นะคะ ก็เรียกว่าท่องไปในอวกาศห้วงอวกาศที่ลึกล้ำอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แปลเป็นภาคภาษาไทย อ่า Travel across in three Intergalactic Island ก็คือเหมือนแบบเขาจะมาแบบแนวแบบจักรวาลอวกาศและ Intergalactic ก็แบบศัพท์ทางอวกาศเนาะประมาณนี้เขาก็จะมาธีมนี้ อันนี้ก็จะมีตัวที่เป็น Dark Matter แจกเหมือนกัน รวมถึงอีเวนต์ข้างเคียงที่เป็นในส่วนของ Mass Coin นะคะ Mass Coin ก็คือปลดล็อกกรงมังกรอีกแล้ว คือแบบมาวนกันจนแบบแบบบ่อยแล้วอะเรียกว่าตัว Fox Coin เนี่ยไม่ค่อยบ่อยเท่ากับ Mass Coin เรารู้สึกว่า Mass Coin มาบ่อยมาก อันนี้ก็จะแจก Dark Matter เหมือนกันนะคะ ซึ่งแบบไม่ได้บอกจำนวนที่แน่นอนก็คืออยู่ที่เราสุ่ม อันนี้อีเวนต์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ค่ะ จบสุดๆ แล้วก็คือเป็นตัว HEROIC RACE High Nebula นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็น L ก็คือเหมือนจินนี่เลยอะสำหรับ High Nebula เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตอนนี้ทรายได้ free spin แล้วค่ะ จบแล้วเนาะสำหรับการอัปเดตอีเวนท์ที่มีทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทรายกำลังจะเก็บพวกอาหาร เหลืออีกหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกประมาณสี่อุ้ย ไม่ใช่สี่สิ อีกสามอัน ให้อาหารมังกร ก็คือมันมีรอบ cooldown นะคะ เดี๋ยวทรายจะต้องไอ้นี่ก่อน ให้อาหารก่อน เพราะตอนนี้น่าจะถึงแหละ รอบที่ได้แมลง ใช่แล้วอะครบแล้วแน่นอน มันพักอยู่ไง ก็เลยแบบรอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาเก็บ โอเค ตอนนี้ทรายเก็บข้างบนครบแล้วนะคะอันนี้ เหลืออาหาร เหลืออีกหนึ่งอันเท่านั้น ขอหน่อย ถ้าไม่ได้นี่คือกด ตอนนี้ยังอยู่ที่สี่อยู่เลยอะที่สามเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ หาที่สามไม่เจอแล้วค่ะ ที่สามน่าจะ อ๋อ ที่สามอยู่ตรงนี้ นี่นี่เขาเป็นรูปนี้อยู่ เขารอเราอยู่ ถ้าไม่ได้จะกดเพชรแล้วนะเอาจริงๆคือในเทคนิคการแซงนะคะ ในช่วงที่แบบทรายรู้สึกว่า เออ เราแบบเราช่วงที่วิ่งได้ เราอย่าพยายามตีห่างเขาให้มากกว่าหนึ่งรอบนะ เพราะว่าหนึ่งรอบนี้ก็ว่ายากแล้วนะคะ พยายามแบบตีเขาประชิด แล้วก็อันไหนที่เสียเวลามากๆนะคะอันนี้ทรายก็จะบอกเกือบทุกคลิปเลยว่าอย่าไปเสียเวลากดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายเพชร เอาเป็นว่าถ้าใครเติมได้ก็แล้วแต่นะ อันนี้คือแบบอยู่ที่ความพอใจเติมก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยทรายอะเก็บสะสมเพชรมาจากอีเวนต์ ส่วนใหญ่อะอีเวนต์ที่ใช้เพชรอะบอกเลยว่าโอ๊ยแบบมาลงกับ HEROIC RACE เนี่ยเยอะ เพราะว่าอีเวนต์อื่นแทบไม่ใช้ไม่ใช้เพชรเลยนะเอาจริงๆมันเป็นอีเวนต์เก็บเพชรนะคะ เรียกว่าเราเอาเป็นว่าเราจะ Review ว่าอีเวนต์ทั้งหมดทั้งมวลของ Dragon City นะ มันเป็นอีเวนต์ให้เราเก็บของเก็บเพชรเก็บทอง แล้วก็เพชรเนี่ยมันเอามาใช้กับ HEROIC RACE อ่า อันนี้เป็นการ Review อีเวนต์ในนี้ของเราใช่ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิถึงไหนแล้วเนี่ย อ่าตอนนี้ทรายมาที่ อุ้ยกดผิด ชอบกดผิด Breed Dragon นะคะ อันนี้ Breed Dragon ก็พวกชิ้นส่วนต่างๆนะคะทรายมีเป็น playlist ไว้ให้เลย เดี๋ยวทรายจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ บางคนมาถามทรายก็จะแปะ playlist อันนั้นไว้ให้นะคะ ว่าของต่างๆหาจากไหนไม่ว่าจะเป็นเรือใบสีฟ้าต้นคลิปที่ทรายเล่นมานะคะ แล้วก็พวกอ่าดอกไม้สีชมพู แล้วก็สีเขียวตะกี้ก็คือการ breed มังกรเนาะ อันนี้ก็ เรา กดมังกรที่เป็นแบบผสมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันขึ้นเป็นไอเทมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีเราผสมอยู่ อันเนี้ยอาจจะมีโอกาสได้ไอเทมมากกว่า ซึ่งถ้าไม่ได้ไอเทมในส่วนที่ <laughs> ผสมแบบไม่ไม่เท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นไรนะ ก็คือกดเรื่อยๆ อาจจะกดหลายรอบหน่อยนะคะ อุ๊ย ลืม rebreed อะ เราก็เนี่ยรอไม่ต้องไปดูโฆษณานะ เพราะว่ามันไม่นาน อันนี้มีอธิบายไว้แล้วนะคะ มีคลิปแยกเลยทั้งหมดว่าไอเทมแต่ละอันหาที่ไหน ซึ่งเป็นไอเทมหลักๆเลยนะคะ พวกอ่าอย่างที่บอกเลยใบสีฟ้าดอกไม้สีชมพู แล้วก็ใบไม้สีเขียวตะกี้เนาะ เทคนิคทุกอย่างนะคะ มีอธิบายวิ่งกี่รอบ อ่ะวิ่งห้ารอบนะทุกคนอย่าลืมวิ่งถึงห้ารอบนะคะ มีคำถามมาทุกคอมเมนต์เลยว่าทำไมไม่ได้รางวัล คือได้ที่หนึ่ง แต่ถ้าไม่วิ่งครบห้ารอบอันนี้อด ใช่ มีอธิบายไว้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นดูที่ ตัว playlist ไล่ได้เลย เป็นเทคนิคที่ทำให้ทุกคนได้ H นะ เดี๋ยวทรายจะ pin ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง อันแรก แล้วก็จะแปะด้านขวาให้ด้วยสำหรับ การเก็บทุกอย่างนะคะ Heroic Race นะคะ เล่นเหมือนเดิม แต่แค่เทคนิคเล่นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าต้องดูว่าเขามี อะไรแจกในแต่ละรอบ ซึ่งของรางวัลที่แจกในแต่ละรอบเนี่ย มันไม่เหมือนกัน แล้วก็มีภารกิจที่ให้ทำไม่เหมือนกัน บางทีเราอาจจะไม่ได้สนใจตัว H เราอยากจะไปเก็บข้างเคียงก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้อ่ะสำหรับคนที่อยากเก็บ Dark Matter ก็เก็บต่อไป แต่ว่าถ้าเล่น Heroic Race ให้ถึงรอบ สิบ รอบ สิบเจ็ด อย่างที่บอกอ่ะ มันก็มีสิทธิ์ที่ได้ Dark Matter เยอะ เพราะฉะนั้นลองแบบเล่น Heroic Race ไปเลยก็ได้ แต่ว่ามันจะเหนื่อยตรงที่แบบคนเขาแบบวิ่งเยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ทรายได้มาหนึ่งแล้วเห็นปะพอมันผสมแบบ ตัวยากๆหลายชั่วโมงอ่ะ มันจะค่อนข้างที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบไอเทมมากกว่านะคะ เนี่ยแล้วเราก็ดู อุ้ยลืม ไม่มีที่ว่างแล้วนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ก็ได้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไป free spin กันค่ะทรายจะขึ้น lap ต่อไปแหละ ดูซิว่าโชคดีไหม แล้วก็ถ้าแบบรู้สึกว่าการใช้ free spin เนี่ยมันถูกกว่าจำนวนที่แบบเราผ่านไปหนึ่ง node ถูกปะ อุ้ยได้สองพอดีเลย อุ้ยถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดต่ออันนี้ lap สี่แล้วค่ะ โอเค กดตรงนี้ อันนี้ collect food ค่ะ ตอนนี้ทรายถึง lap สี่กับเขาแล้ว ตอนนี้ทุกคนอยู่ lap สี่โอเค อันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ free spin คือเวลาที่กด finish node เห็นปะถ้าเราถึงอ่ะ มันต้องใช้ทั้งหมด สี่ร้อย อย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เอ้ย เราเก็บ ไม่ได้แล้วอ่ะ อย่างเช่นเรา collect food เราก็คือยังมีความสามารถที่จะเก็บเองได้ถูกปะแบบอันเนี้ยเราแน่นอนเราเก็บได้แล้วเราก็รอเวลาอะไรเงี้ยซึ่งมันจะมี cooldown ก็ว่าไป แต่ว่าอย่างเช่นอีเวนต์แบบพวกสู้แล้วไม่ชนะสักทีอะไรเงี้ยแล้วถ้าใช้เพชรตรงนี้มันเยอะกว่าที่จะ free spin นะคะ แนะนำว่าลอง free spin สักรอบสองรอบ เพราะว่ามันใช้เพชรแค่ยี่สิบไงมันใช้น้อยกว่าก็ลอง weight หรือว่าชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าจะเลือกใช้อะไรเพราะอย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่า free spin บางทีมันคุ้มกว่า บางทีมันผ่านได้หนึ่ง node เลยหรือว่าได้ item ที่เหลือมาเลยทันที ซึ่งแบบก็ต้องดูถ้าอันเนี้ยมันแลกมากกว่าหรือข้างบนมันแบบแบบมันไม่มันเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็ใช้ free spin แล้วก็ลองดูหนึ่งสองครั้งพอค่ะ เพราะว่าสามสี่รอบเนี่ยถ้าไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันเปลืองกว่าอันนี้จากประสบการณ์นะ แล้วก็มีที่เป็นเอ่อถ้าใช้ตรงนี้ถูกกว่านะคะ อย่างเช่นกดตรงเนี้ยหรือว่ากดข้างล่างเนี่ยมันน้อย แล้วก็รับได้ในการใช้เพชรนะคะ กดใช้ไปเลย เพราะว่าแลกกับเวลาที่เราเสียไปค่ะทำให้เราแบบวิ่งทันเขาด้วยเราก็ใช้ไปเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการแซงที่อยากจะ Review เพราะว่าไซเคยจะแซงได้อยู่นะคะ แล้วลืมกลับมาแซงเขาเฉยๆ มันแบบเป็นอะไรที่ช่วงหลังอ่ะคนที่เขาวิ่งอ่ะบางทีเขาท้อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราถ้าเราแซงเขาจะทำให้เขาหมดกำลังใจ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามติดเขาด้วยนะอย่างเช่นเขาไปก่อนหน้าเราเยอะอะเราหมดกำลังใจใช่ปะมันก็ทำให้เราไม่วิ่งต่อ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราพยายามจะแซงได้แล้วเราก็พยายาม มันก็ยังมีหวังอยู่นะ เราต้องมีความหวังนะคะ จะได้แบบได้มังกร H กันเนาะ อันนี้ก็รอบนี้ทรายต้องได้ใช่ แต่ก็ดูแบบเฮ้ยทำไมเราเจอแต่คนวิ่งอะคือเลเวลทรายอาจจะแบบเจอคนที่เริ่มเยอะแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบอย่างที่บอกคือไม่ happy เลยกับการที่มีเลเวลเยอะๆนะคะ เพราะว่าการที่มีเลเวลสูงเนี่ย มันจะเจอคนที่สู้ลีกยากขึ้น แล้วก็ Heroic Race มีคนที่ตื่นรู้นะคะ เรียกว่าเขาตื่นมาวิ่งกับเราแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมก็คือรอบสองขึ้นทั้งนั้นไม่มีใครอยู่ที่รอบหนึ่งแล้วก็ไม่วิ่งนะคะ มันก็เลยยากที่จะแบบเล่นอีเวนต์แต่ว่าเราก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราสอนแซงประมาณนี้แล้วเดี๋ยวถ้าทรายแบบเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบมีเทคนิคอะไรเพิ่มเดี๋ยวทรายมาอัปเดตเพิ่มเติมแต่ว่าเท่าที่สอนทุกอย่างแล้วนะคะทรายแปะไว้ที่ playlist ที่คอมเมนต์ด้านล่าง pin เอาไว้เนี่ยอันนี้ใช้ได้ทุกคนนะคะ เพราะว่ามีคนที่ได้แบบมังกร H จากเทคนิคที่ทรายบอกหลายคนอยู่อะไรอย่างนี้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วก็มีอะไรก็เอาไว้มาคุยกันแล้วกันเนาะติดปัญหาอะไรก็บอกค่ะ ประมาณนี้กว่า เพราะว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีความหวังแล้วอ๋อมีความหวังแหละ เดี๋ยวเก็บให้จนกว่าไม่ได้แล้วกัน อันนี้ก็ปลูกผลไม้อย่างที่บอกค่ะ ปลูกโปรที่เร็วที่สุด เป็นต้นบลูเบลโบเควสอะไรเนี่ย มันจะแค่ไม่กี่วิ จะได้เก็บไวๆส่วนผสมมังกรนะคะ ผสมตัวที่ง่ายๆเข้าไว้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวทรายขอไปเคลียร์กระบะก่อน ยังไม่ได้มีอันไหนที่รีวิวการฟักเลยนะคะ <laughs> ยังอยู่ที่นี่อยู่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับการเคลียร์แบบกระบะผสม วันนี้ก็จากกันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เราเป็นคลิปยาวๆเลย แล้วก็หวังว่าจะช่วยทุกคนมีกำลังใจในการแซงนะคะ แซงไปพร้อมทรายค่ะ เราจะพยายามแซงให้ได้อยู่ เพราะว่ารอบนี้ต้องได้แล้วแหละอ้อแล้วจะบอกว่ามีมังกรสามตัวที่น่าสนใจ ตัวเนี้ยน่าสนใจไหม <laughs> อ่าสามตัวเนี่ยเป็นรางวัลข้างเคียงถูกปะที่หนึ่งเนี่ยได้สี่ตัวอ่ะแน่นอนสองสาม ได้สามตัวนะคะ ส่วนที่สี่ถึงที่แปดได้สองตัว คราวนี้ ที่น่าสนใจคือ multi dimension อะไรเนี่ย multi dimensional dragon นะคะเนี่ยไซชอบธาตุมาก เพราะว่าธาตุขึ้นต้นด้วย primal primal มันเอาไว้ตีตัวที่เป็นเพียวได้นะคะ ตีแบบ critical เลย เพราะฉะนั้นคือใช้ได้กับในการต่อสู้ทุกการต่อสู้ใช่ แล้วก็เลี้ยงน้องให้ใหญ่แบบเรียกว่าให้เลเวลเยอะอะไรแบบนี้เนาะ Element นะคะในส่วนของ Primal Electric Dark แล้วก็ตัว Legend ส่วนอันอื่นๆก็มาตีมอวกาศค่ะ เป็น Stardust นะ เป็นแบบ Element อะไรเนี่ย อ่า ตัว Metal Dark Electric แล้วก็ War อันนี้เป็น Rarity E ค่ะ อันนี้ลองมาหน่อย แล้วก็ อ่า เลเวลที่ต่ำที่สุด แต่ว่าไม่ได้ต่ำสุด แต่ว่าต่ำสุดในนี้ งงไหม อันนี้คือต่ำสุดที่อยู่ในนี้นะคะ เป็น very rare ค่ะสำหรับตัว ยู เอฟ โอ ค่ะ แบบน่ารักมาก ตัวนี้คือแบบ เอาจริงคือชอบความน่ารัก คือมีน้องวัวที่โดน ยู เอฟ โอ ดูดนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเอเลี่ยน แต่เป็นเอเลี่ยนที่หน้าเหมือนมังกร อันนี้ได้ Element ที่เป็น Metal Terra แล้วก็ Electric ค่ะ ถือว่าแบบโอเคเลยสำหรับสี่ธาตุนี้ เออไม่ใช่สี่ธาตุสี่ตัวนี้นะคะ ที่ได้รางวัล คุ้มอยู่นะ แล้วก็ Dark Matter เนอะ ตอนนี้ก็พยายามเก็บๆแล้วกัน ถ้าอยู่ใน lap เก้านะคะ จะได้ตัว Multi Dimensional นะคะ มา สามสิบ ออฟ อันนี้ก็จะมีความแบบ เก็บ ออฟได้ด้วย แล้วก็ไปถึงตรงนี้ lap ยี่สิบเอ็ด คือได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย เรียกว่าได้ดาวเลยหนึ่งอันนะคะ ช่วงหลังๆก็จะเป็นช่วงแบบแจกอะไรนะ ชิลแจกพวก อ่า เรียกว่าอะไร skin แล้วก็ออฟที่เอาไว้เพิ่มดาวได้ ก็ขยันวิ่งกันก็จะได้รอบเยอะๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งกันถึงแบบ สิบห้า รอบอะไรเงี้ย เราก็แบบโอ๊ยวิ่งกันไปยังไงเนี่ย เก่งกันจังอะไรเงี้ยทรายไม่เคยวิ่งถึงรอบสิบ สิบห้าเลยอะ อืม ยากเกิน <laughs> อะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนั้นก็วิ่งถึงรอบสิบก็ว่าแย่แล้วนะ <laughs> ใช่แล้ว โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับ Heroic Race นะคะ แล้วก็ไว้มาคุยกัน หวังว่าเทคนิคที่ทรายแปะเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่เคยลงไว้จะช่วย แล้วก็รอบนี้มาสอนแซง ก็คิดว่าจะช่วยให้ทุกคนได้ H เร็วขึ้น